ขอกราบ คารวะ พระเดชพระคุณพระเถรานุเถระ ที่ มีภูมิธรรม ที่สูง และ เพื่อนสาธรรมิทั้งหลาย ที่ให้โอกาสกับผมได้มา แสดงธรรมซึ่งมีเวลาอันน้อย ก่อนที่จะถวายภัตตาหาร ในงานประจำ ทำบุญตักบาตรประจำเดือนณวัดสังฆทานนี้ มีความรู้สึกคล้ายๆกับว่าเอามะพร้าวมาขายที่สวน ดังนั้นวันนี้ จะขอแสดง ธรรมโดยย่อๆท่านผู้ให้โอกาส สิบห้า นาทีหรือ สี่สิบ นาที ก็จะพยายามรักษาเวลา การแสดงธรรมนั้น ก็จะพูดไปตามความเป็นจริง ธรรมคือเป็นสิ่งที่เป็นกลางๆไม่เอียงเข้าไปในทางยินดียินร้าย พูดถูกต้อง ตามความเป็นจริงโดยที่ไม่มีที่ตำหนิ นี่เรียกว่าแสดงธรรม ที่ยกขึ้นณเบื้องต้นนั้นว่า ธรรม โมลหติธรรมจาริงธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่วเช่นทุคติและอบายภูมิ ธรรมเมื่อรักษาดีแล้ว ย่อมมีอานิสงส์ มีอานิสงส์คุ้มครองรักษาผู้ประพฤติธรรมให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้โดยย่อๆถ้าอธิบายไปหมด บทความบท ต่างๆที่ ยกขึ้นมามันเพียงครึ่งหนึ่งเพื่ออาศัยเวลาอันสั้น อันนั้นการปฏิบัติธรรม ความจริงความจริงนะ ก็คือรูปธรรมเป็นหลัก รูปธรรมก็มีขาสองแขนสองศีรษะอันหนึ่ง ปฏิบัติคือยังไงระวัง หลักใหญ่คือผู้ที่จะปฏิบัติธรรมได้ก็คือต้องเป็นผู้มีความระวังสำรวม ความสำรวมนี่ต้องอาศัยสติ ผู้มีสติเป็นวินัยเป็นหลัก รู้ว่าฐานะของตัวเองอย่างเช่นเราเป็นฆราวาสอุบาสกอุบาสิกา สำรวมศีลธรรมอยู่ห้าข้อ นอกจากนั้นก็เป็นผู้ที่ฝึกบวชเป็นพระขาวนี่ก็สำรวม อยู่ในศีลธรรมแปดข้อ ผู้เป็นบวชเป็นสามเณรแล้ว ก็มีสติระลึกรักษาธรรม ศีลธรรมคือสิบข้อ ส่วนพระภิกษุสงฆ์ ผู้ทรง <coughs> ไว้ซึ่งข้อวัดปฏิบัติต่างๆนั่นก็รักษาสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ อันนี้เป็น บทบัญญัติหรือว่าเวรมณีคือเว้นโทษต่างๆนั่นตามตามบัญญัติ ผู้ที่จะเว้นได้สมบูรณ์บริบูรณ์ก็ต้องอาศัยกาย กายกรรมที่เราจะทำ ทำลงไปนี่ ต้องมีสติมาเตือน เตือนว่าทำนี่ผิดศีลหรือเปล่า ถ้าไม่ผิดเป็นประโยชน์หรือเปล่าเป็นประโยชน์จึงทำทางกายของเราเนี่ย วันหนึ่ง วาจาก็เหมือนกันที่เราจะพูดออกไปเนี่ยผู้จะผู้ฟังเนี่ยถูกต้องตามความเป็นจริงไหม ถูกต้องตามความเป็นจริงแล้วก็มีประโยชน์แก่ผู้ฟังไหมถ้าถูกต้องตามความเป็นจริงถ้ามีประโยชน์อย่างนี้ก็พูด ตลอดถึงความคิด นั่งอยู่คนเดียวถ้าเราคิดคิดนี่เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนคนอื่นไหม คิดไปเพื่อความโลภไหมคิดไปเพื่อความโกรธไหม ให้รู้ให้มีสติตามรู้สามอย่างนี่คือรูปธรรม นามธรรม รูปธรรมกับกาย วาจา ธาตุสี่นี่รูปธรรมนามธรรมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ต้องรู้จักส่วนนี้ เพราะอาศัย รูปธรรมนามธรรมเนี่ยไปทำกรรมเรียกว่า กุศลกรรม คือทำด้วยความฉลาดของ ผู้ที่จะมีความฉลาดต้องประกอบด้วยสติสัมปชัญญะและกุศลังจิตจิตต้องเป็นฉลาดด้วยเวลาจะพูด ต้องประกอบด้วยความฉลาดมองถึงประโยชน์เวลาทำก็เหมือนกันตามที่กล่าวแล้ว ผู้ประพฤติธรรมก็คือ ประพฤติคือระวังไม่ไม่ทำความชั่ว อันหนึ่งความระวังก็คือสำรวมอยู่ตลอดเวลา และก็ในขณะที่ไม่ทำความชั่วนั้นก็ต้องทำความดีอีกวันหนึ่งเราทำความดีให้ตัวเองบ้างไหม ทำความดีให้ตัวเองก็คือนั่งอยู่ก็รู้เห็นว่าตัวเองดีอยู่อย่างเนี้ยอยู่กับเพื่อนก็รู้ว่าตัวเองดีอยู่อยู่กับการกับงานกับ สถานที่ต่างๆก็รู้ตัวเองว่าเป็นคนดีอยู่ดีคือสำรวมอยู่ ใจก็ดีอยู่อะไรต่างๆอย่างดูที่ใจเรา ใจเรามีอารมณ์ดี good feeling อยู่นี่คือว่าเราเป็นคนดี ทำความดีทั้งหมดตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเข้าไปรวมอยู่ในใจหมดเลย ทำความไม่ดีก็เหมือนกันที่ทำมาแล้ว มันมาแล้วดอกมันก็มาเป็นความจำอยู่ในใจเรามันจะรวมเข้ามาอยู่ที่ใจของเราฝ่ายดีคือความฉลาดคือเวลาใช้กายประกอบด้วยความฉลาดประกอบด้วยความเมตตา และประกอบด้วยความเอื้อเฟื้อประกอบด้วย ประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่นและส่วนรวมให้ความสุขตัวเองและผู้อื่นและส่วนรวมนี่ก็แสดงว่าทำด้วยความฉลาดทำด้วยจิตที่มีสติสัมปชัญญะทำด้วยกุศลังจิตจิตที่ฉลาดดังนั้นบุคคลผู้มีกุศลที่ได้สั่งสมอารมณ์ไว้ชาติปางก่อนนั่นปุเบกตาปุญญตานั่นนะเป็นคนที่มีบุญมาแล้วชาติปางก่อน ได้ทำมามากรักษาศีลมามากให้ทานมามาก รักษาศีลมามากบำเพ็ญสมาธิภาวนามามากก็มีสติปัญญามากแต่ยังไม่ได้สิ้นสุดยังไม่เข้าถึงวิมุตติพระนิพพาน ก็ส่วนที่ยัง หลงยัง ยังไม่รู้แจ้งนั้นก็พาให้มาเกิดอีกเกิดอีกก็บุญเก่าที่ทำมาแล้วรวบรวมไปอยู่ในใจแล้วมันตัวนี้ไม่มีใครบอกใครสอนเพราะมันมันมีอยู่ในใจแล้วเกิดขึ้นมามันก็ค่อย เอ่อเตือนสติโดยเฉพาะ บุญบุญข้อแรกเกิดขึ้นมาคือหิริและโอตตัปปะนี่จะเตือนคนมีบุญ ท่านบอกคนมีบุญได้มีตัวนี้คอยเตือนอยู่เสมอจะเป็นพระก็ตามเป็นญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาหรือจะเป็น ชาติชั้นวรรณะไหนก็ตาม คือตระกูลไหนประเทศไหนเมืองไหนอำเภอไหนตำบลใดหมู่บ้านไหน หมู่บ้านใดครอบครัวใดบุคคลใด ถ้าหากเป็นผู้มีบุญมาแล้วจะมีสติคอยคอยตามให้ ให้ระลึกอยู่ว่าหิริความละอายถ้าขึ้นชื่อว่าบาปเนี่ยแต่ทำทางกายก็ละอายกลัวทุกโทษเป็นภัยจะตามมา ทางกายทางวาจาจะพูดหลอกลวงโกหกต้มตุ๋น โหดร้ายทางวาจาหรือว่าส่อเสียดหยาบคายเพื่อเจ้าเลี้ยวไหลเหล่านี้ก็มีความละอายว่าพูดไปแล้วมันไร้สาระก็ไม่เป็นประโยชน์และให้ทุกโทษแก่ผู้ฟังอันนี้ โอตตัปปะก็มาเตือนสติ ก็ระลึกรู้ปัญญาก็ตัดกระแสที่มันจะ เป็นให้เกิดทุกโทษเป็นภัยในปัจจุบันหรือเบื้องหน้า นี่ฉะนั้นการสร้างบารมีเนี่ยมันอาศัยด้วยสติธรรมสมาธิธรรม แล้วก็ปัญญาธรรมสามอย่างเนี่ย เป็นฐานของผู้ที่สร้างบารมีอย่างที่เรามาให้ทานอย่างนี้ เรามีปัญญาแล้วเราจึงจะมาให้ทานได้เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าพระสงฆ์อยู่ในวัดแต่ละวัดแต่ละสถานที่ในป่าในบ้านในเมืองในที่ไหนก็แล้วแต่ท่านต้องมี ชีวิตอินทรีย์อย่างมีร่างกายอย่างนี้เพื่ออยู่ได้วันวันหนึ่งก็ต้องอาศัยปัจจัยสี่อาหารอย่างนี้นะปัญญาก็รู้แจ้งในดวงจิตของผู้ที่จะให้ทานอยู่แล้ว ก็มัน อย่างนำอาหารมาอย่างนี้ก็มีปัญญาตัวนี้ คอยสะกิดอยู่เสมอไปวัดนั่นมีงานวัดนี้มีงานตรงนั้นนี่มีงานท่านผู้มีบุญมากท่านก็ไป สร้าง สิ่งที่ให้เกิดความสุขแก่ผู้อื่นเป็นได้มาก อย่างวัดสังฆทานนี่โดยเฉพาะที่งานใหญ่ๆที่วัดนู่นวัดนี่ก็ได้ทราบข่าวว่าท่านก็ไปเปิดโรงทานท่านมองเห็นแล้วว่า คนเนี่ยก็อาศัยอาหารอาศัยข้าวอาศัยน้ำอาศัย ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มอะไรยาพวกนี้ชีวิตเป็นปัจจัยสี่นี่เป็นของอาศัยของชีวิตในเมื่อท่านมี power มีกำลังมากศรัทธามากทรัพย์สมบัติก็พอที่จะเอื้อเฟื้อผู้อื่นได้ท่านก็ไปเปิดโรงทานอย่างนี้นะก็จิตใจของท่านมองเห็นประโยชน์ประกอบด้วยปัญญากุศลังจิตจิตเออจิตเป็นกุศลกุศลังจิตตังอุปนังโหติไปอุบัติขึ้นที่ไหนก็ล้วนแต่จะเกิดความสุขแก่ผู้อื่นแต่เกิดความทำไปแล้วเจ้าของก็อิ่มใจได้เห็นได้ทำความดีอย่างนี้ แล้วกุศลังจิตตังอุปนังโหติอุบัติขึ้นที่ไหนก็เป็นบุญกุศลโสมนัสสหกตะเมื่อทำไปแล้ว ใจก็โสมนัสอิ่มนะอิ่มบุญนี่มันอิ่มได้หลายชั่วโมงนะอิ่มหลายวันหลายวันหลายเดือนหลายปีหลายนาทีหลายชั่วโมงนะมันไม่เหมือนอิ่มอาหารนี่นะอิ่มอาหารนี่อาจจะสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอย่างเนี้ยมันก็หิวอีกอิ่มบุญนี่นะนึกขึ้นมามันเห็นตัวเองได้ทำความดีตั้งแต่เกิดขึ้นมานี่เห็นทำความดีตรงนั้นตรงนี้ระลึกขึ้นมาแล้วศีลานุสติระลึกขึ้นมาเรื่องศีลเจ้าของก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดจากกามดื่มสุราเมรัยโกหกหลอกลวงต้มตุ๋นใครอย่างเนี้ย คิดถึงเรื่องของสมาธิเราก็นั่งกระทำบำเพ็ญไม่ว่าอยู่ในป่าอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยก็มีห้องทุกคนมีห้องทุกก็เว้นเวลาแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิดูใจห้องเจ้าของใจห้องเจ้าของที่ทำคุณงามความดีมากี่วันกี่ปีกี่นาทีกี่ชั่วโมงกี่ภพกี่ชาติน้อมเข้ามาดูใจของเราสบายหรือยังดูเข้าไปโอ้ใจของเราสบายมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่นิ่งอยู่รู้อยู่เฉยอยู่ มันวางวางแปลว่ามันรู้เท่าอารมณ์แล้วอารมณ์นั่นที่มากระทบถูกจิตนั่นทำอารมณ์มันเป็นของคู่กับจิตจิตมันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มีหน้าที่อย่างเดียวคือเป็นมนินทรีย์รับรู้ทำหน้าที่อย่างเดียวคือรู้อารมณ์เท่านั้นแหละเขาไม่มีโลภมีโกรธไม่หลงอะไรหรอกจิตของเรานะแต่ที่มันโลภมันหลงเพราะมันทำเกินหน้าที่ ธรรมดาจิตนะมีหน้าที่รับรู้อารมณ์เพราะนั้นอารมณ์มันก็มีอตีตารมณ์อนาคตารมณ์ปัจจุบันารมณ์เวลามันเสนอเข้ามาสติที่ทำหน้าที่ดูรู้ว่าอารมณ์อารมณ์แล้วก็ปล่อยอารมณ์ไป ละไปวางไปละไปวางไปอารมณ์มันไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่ถูกรู้เหมือนกับตาของเราเนี่ย เป็นของคู่กับรูปรูป ก็ตาเห็นแล้วทำหน้าที่อย่างเดียวตาหูจมูกลิ้นกาย อายตนะอายตนะภายนอกภายใน อายตนะภายในก็ทำหน้าที่อย่างเดียวแต่ละอย่างเท่านั้นแหละถ้าเรามารู้จุดตรงนี้แหละมันก็เรื่องสบายเรื่องการสร้างบารมีก็คือ รวม คุณงามความดีให้ทานก็ตามรักษาศีลก็ตามภาวนาก็ตามฟังธรรมก็ตามหรือเวยาวัจไมทำความดีส่วนรวมก็ตามเป็นอย่างในวัดในวาในที่สาธารณประโยชน์ต่างๆเราช่วยกันทำอะไรที่ให้เกิดความพร้อมเพรียงกันอะไรที่ให้เกิดความ ดีความสงบเรียบร้อยในในในการสถานนั้นเราก็ช่วยกันทำโดยไม่ต้องมีใครบอกมันเป็นกุศลอยู่แล้วจิตถ้าหากว่ามีคนบอกไปแล้วมันก็ได้บุญอยู่แต่มันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราไปที่ตรงนั้นแหละถ้าเราคิดได้เราทำเลยอย่างนี้โดยที่ว่ามันเป็นบุญเป็นกุศลแล้วมันไม่มีใครไปดูไปด่าไปว่ากล่าวหรอกเพราะอะไรที่มันดีคนทุกคนก็ชอบไปแล้วอันนั้นถ้าเกิดเองได้บุญร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้น เวยาวัจจะใหม่ทำ เข้าไปรวมเป็นความดีอันนั้นก็ทำความดีอันนี้ก็ทำความดีทางวาจาก็พูดในเรื่องที่ดีให้ให้คำแนะนำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามแก่ผู้ฟังทางกายของเราก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถ้าเรา มีภาวะ power คือกำลังมากเราก็ช่วยเหลือได้มากสร้างสาธารณประโยชน์อะไรก็ได้ที่จะให้เกิดความสุขความสบายแก่ผู้อื่นอย่างเนี้ยเรียกว่าทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านคือให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทคือหมายถึงว่าต้องทำประโยชน์ตนคือคือคือเราดูใจของเราตอนนี้มีความ ถ้ามีความไม่โลภอยู่ก็ถือว่าใจของเราเป็นบริสุทธิ์ใจของเราไม่มีความโกรธอยู่ถือว่าใจของเรามีบริสุทธิ์ใจของเรามีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ขณะนี้เวลานี้ก็ถือว่าใจของเราบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์นั่นจะรู้ได้คือมันไม่มีโลภไม่มีโกรธมีหลงอยู่ตรงนั้นนะแต่ถ้าใจมีความโลภมันก็ คิดปรุงคิดติดข้องในสิ่งนั้นนั่นจะต้องการสิ่งนี้สิ่งนี้จะได้สิ่งนั้นสิ่งนั้นโดยไม่คิดว่าถูกหรือผิดถ้าโลภถ้าหากว่าได้มาทางที่ถูกต้องดีงามไม่ถือว่าความโลภ ก็ถือว่าเป็นสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมา สติพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นแหละตรวจใจของเจ้าของทุกวันทุกวันเราเป็นอุบาสกอุบาสิกาเราเป็นผู้มีเกิดมาเป็นมนุษย์สร้างวาสนาบารมีแล้วก่อนเราจะนอนหรือเราตื่นนอนเราก็ตรวจดูใจของเรามีโลภไหมมีโกรธไหมมีหลงไหมถ้าถ้ามันไม่ดีเราละทันทีเห็นความคิดของเจ้าของไม่ไม่ดีคิดเพื่อความเบียดเบียนคิดเพื่อความโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทจองเวรคนโน้นคนนี้ละเลยเพราะว่าสิ่งที่ไม่ดีพระพุทธเจ้าพระองค์สอนให้ละอกุศลควรละกุศลควรเจริญก็จะต้องเจริญความรอบรู้เจริญสติปัญญาให้ทันต่ออารมณ์ทุกขณะ อารมณ์มันก็ดับไปดับไปดับไปผู้รู้นิ่งอยู่รู้อยู่เฉยอยู่เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องดีที่จะมีประโยชน์ที่จะต้องใช้ใช้กายใช้วาจานี่ไม่นิ่งนะอะไรที่ดีมีประโยชน์ทำเลย ขณะไหนเวลาไหนก็ตาม อยู่ในการที่ควรจะทำอย่างในวัดอยู่ในอะไรที่ส่วนตัวที่มีอำนาจที่จะทำไม่ใช่ไปทำสุสีสุมาที่อื่นก็ไม่ได้แต่ว่าเรื่องความดีเนี่ยถ้ามีเวลาไหนพอที่ทำได้ทำเลยเพราะมันทำแล้วไหลก็ไปสู่ในใจของเราใจของเราก็รวบรวมความดีตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างหลายวันหลายเดือนหลายปีหลายนาทีหลายชั่วโมงใจเต็มไปด้วยความดีนั่นน่ะเนื้อใจเราเต็มความดีแล้วมีแต่ความดีแต่ความไม่ดีมันก็เกิดขึ้นไม่ได้หรอกเพราะใจของเราสั่งสมไปแต่เรื่องเนี้ยเพราะนั้นวันนี้ก็ได้กล่าวธรรมะมาย่อๆหมายถึงว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมกับหมายถึงผู้ประพฤติธรรมคือประพฤติกายของเราเนี่ยรูปธรรมนี่แหละ ประพฤติใจของเรานามธรรมนี่แหละให้มันดี ดีมันก็มีความสุขคนที่มีเกี่ยวข้องกับเราก็มีความสุขเราจะพูดอะไรก็มีความสุขทำอะไรก็ร่วมกันก็มีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่กับหมู่ก็มีความสุขอันนี้ความสุขเนี่ยความสบายนี่เป็นผลของการประพฤติธรรมเป็นอานิสงส์เมื่อประพฤติธรรมดีแล้วก็มีอานิสงส์คือนำความสุขความเจริญมาให้ธรรมก็จะตามรักษาผู้ประพฤติธรรมนั้นอยู่เสมอไม่ให้ทำความชั่วทางกายวาจาใจในเมื่อเราไม่ได้ทำความชั่วทางกายวาจาใจแล้วทุกโทษเวรภัยมันจะมาจากไหนแต่เมื่อเราทำคุณงามความดีใส่กายวาจาใจของเราแต่ละวันแต่ละเดือนนั่งมานอนไปอยู่ที่ไหนเมื่อไหนก็เห็นความดีจากของความดีนั่นแหละเป็นอารมณ์ เรียกว่าอิทธารมณ์ อารมณ์ที่ดีอันนี้ทารมณ์อารมณ์ที่ไม่ดีเราก็ละมันก็ดูแค่นี้หน้าที่ของผู้ประพฤติธรรมก็ดูใจของเจ้าของดูกายเจ้าของวาจาของเจ้าของอยู่คนเดียวก็ตามอยู่คนหมู่ก็ตามต้องดูการดูแลนี่เป็นคุณสมบัติของผู้ที่เจริญก้าวหน้าในเรื่องสร้างบุญวาสนาบารมีดูแลกายของเราดูแลวาจาของเราดูแลใจของเราให้ดี ใจของเราดีแล้วอยู่ไหนก็ดีมีความสุขความสบายเนี่ยดังที่แจงแสดงมาก็ขอเห็นว่าสมควรแก่กาลเวลาเมื่อท่านทั้งหลายตั้งอยู่ด้วยความไม่ประมาทมีสติมีสัมปชัญญะจะทำจะพูดอะไรต้องต้องมองถึงประโยชน์ถ้าไม่มีประโยชน์ก็สำรวมไว้ผู้สำรวมนั่นแหละย่อมพ้นจากบ่วงแห่งมารทั้งหลายกิเลสมารทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้กล่าวธรรมะมาโดยย่อขอให้ท่านทั้งหลายตั้งอยู่ในความไม่ประมาทในเมื่อตั้งอยู่เป็นผู้ไม่ประมาทแล้วก็จะประสบพบเห็นถึงความสุขความสบายดังที่แจงแสดงมาเห็นว่า สมควรแก่กาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้